เอาละครับกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยเนาะ วันนี้เราก็จะไปเล่นเกมสล็อต Mahjong 2กันนะพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทุน 5,000 ของเรานี้จะแตกมากน้อยสักแค่ไหนนะครับผมวันนี้ก็เล่นกันอยู่ที่ ฟู่88นะครับเราก็อยู่กับช่องเฮียสองสอนปั่นนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ไปครับจากกันไปสวยๆเลยสำหรับวันนี้เนาะ มา ไปครับใส่กันไป มา เอาให้สุดเอาให้สุด มันบอกช้าว่ะ มันบอกช้าว่ะ อะไรวะผมก็งงโอ้ยเย็นแค่ แตก 15,000อะไรเนี่ย หันไปแป๊บเดียวเองบวก 15,000ซะแล้ว โอ้โห มาครับ
5条，2条，
ไปครับสาดต่อ
2条，
ไปจ้า ไปครับ จ่ายกันไปยาวๆเลยครับตอนนี้กำไรอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับผม ใส่กันต่อ ไปจ้าไหลกันไป ไปจ้าใส่กันต่อเลย มาต่อมาต่อ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเฮียสองสอนปั่นด้วยนะแล้วก็แจ้งคนดูทุกคนก่อนนะครับว่าต่อจากนี้ครับผมจะลงคลิปวันเว้นวันเนาะจะลงคลิปวันเว้นวันนะครับเพราะว่าจะได้มีเวลาทำคลิปสวยๆมาให้ดูกันนะพี่ๆนะ ไปครับ เกือบสวย ไปจ้ามากันต่อ รู้เรื่อง
2条，
ไปครับมากันต่อเลยเอาให้สุดเอาให้สุด
5条，2条，2条，2条，
ไปครับ
2条，中原一点红，
ไปจ้า สาดกันโอ้โหเกือบสวยนะพี่ๆนะเกือบสวยนะเออเกือบสวยนะ
红，
ไปครับสาดกันต่อเลย เอาให้สุด
中原一点红，
มา มา มา
8万
บอกช้าว่ะ เออช้าแล้วผมก็งงว่ะ ไปครับ โอ้โห ไอเคลงกันต่อไหมมีมาอยู่นะพี่ๆนะมีมาอยู่นะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเอาเป็นว่านะพี่ๆถ้ามันแตกแค่นี้ก็ต้องเอาแค่นี้แล้วแหละ 35,000 ก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับรายได้วันนี้นะก็ลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลยละกันเนาะยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันขอบคุณพี่ๆที่รับชมกันด้วยนะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ